ดีจ้า สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะมือนี้นะคะอยู่กับปอยเต็นรถ MC เก่าๆมือนี้นะคะอยู่กับนา
เริ่ม
เลิศนะคะ สวัสดีจ้า
ครับ
นาสวัสดีนะคะคุณนาทั้งสองท่านเนาะนะคะ เดินทางมาจากไหนกัน
จากดอนเมือง
ดอนเมือง
ครับ
หน้าบอกแน่ว่าหน้าติดตามปอยมาจากปีละ
โอ้2-3 ปี
2-3 ปี
2-3 ปีโอ้
เดินหน้า
แฟนพันธุ์แท้
เพื่อสิได้เพื่อสิ
ก่อนสิได้ก่อนสิตัดสินใจแล้วหน้ามือแรกหน้าครับมาน่ะ
ครับ
เลยไปหอดพุ่น
ครับ
6 8
ห้องแปดเลยไปหอดห้องแปดกลับมาแล้วหน้ามาเมืองอันดับแรกที่มันหน้ามาเมืองว่าความจริงเด้อเด้อหน้าเด้อบางท่านเพิ่น อยากได้ แต่ว่า ผิดเคยผิดหวังมาแล้วนะคะ หน้าบอกเพิ่นแน่ว่ามือแรกที่หน้าก้าวเข้ามาที่ FC เก่ารถเป็นจังไหน
รถรถสวยงามตรงปก
ตรงปกว่า
ตรงปกสวยสวยก็อยู่
ค่ะ
ใน YouTube อีกสวย
สวยตัวได้ YouTube อีกมาเบิ่งตัวจริงสวย แล้วหน้าเราเป็นจังไหนมากบอถูกใจบอ
ชอบสวย
ชอบ
น้องน้องมือหนึ่งเลย
น้องมือหนึ่ง
น้องมือหนึ่ง
พูดถามคนที่ว่านั่นอีกคนหนึ่งจะถามเดี๋ยวดูว่าเป็นจังไหนอ่านกล้องหน่อยค่ะนะขออนุญาตนิดนึงเด้อน้องน้องแม็กค่ะน้องแม็กเป็นจังไหน
ไงสวยไหม
สวยครับ
สวย
บริการดีไหมคะ
บริการดีป่ะ
บริการดีครับบริการดี
อ๋อ ขอบคุณมาก
สิมีคันต่อไปเนาะฝากอยู่รออยู่เด้อ
อ่า
นะมื้อนี้นะเอารถไปใส่ก็ขอให้นำพาแต่ความสุขความเจริญนะคะ
อ่าต่อต่อ
ไปประกอบอาชีพนะคะ ก็ขอให้ธุรกิจเจริญก้าวหน้างอกเงยขึ้นไปนะคะรวยรวยเฮงเฮงรวยแล้วรวยอีกเด้อนะเด้อขับขี่ปลอดภัยนะคะ
ครับขอบคุณหลายๆ
มื้อนี้ปอยมอบนะคะพวงมาลัยมื้อนี้ดอกมะลิปุเดส
ครับ
แล้วก็เลี้ยงหลวงปู่สูงจากวัดปากคลองมะขามเท่ามอบให้หน้าเด้
ครับผมขอบคุณหลายๆขอบคุณครับ
อค่ะ ค่ะ
ขอให้ร่ำๆรวยๆ
จ้า ไปเลยนะ